สวัสดีครับพี่พวกนี้ผมอยู่แถวบ้านฉางนะครับเจอร้านป้าผมบอกป้าขายอะไรป้าบอกป้าขายก๋วยจั๊บลูกก็เปิดหม้อดูหน่อยป้าบอกแต่ตอนนี้มันหมดแล้วนะหนูมาสายบอกโอ้ยป้าแปดโมงโอ้ยป้าขายดีจริงๆนะหมดหม้อจริงๆเส้นก็เหลือเท่านี้ผมบอกป้าจัดมามีอะไรจัดมาป้าก็ตักเส้นก๋วยจั๊บมาแบบนี้นะครับนะครับก็เหลือเศษหมูในถาดป้าบอกให้หนูหมดเลยเนาะอาจารย์ไปครับป้าป้าต้องให้ผมหมดแล้วเพราะมันไม่มีอะไรแล้วป้าก็ทันไข่โอ้ยโชคดีนะยังมีไข่หนึ่งฟองนะครับใส่พริกไทยลงไปกระเทียมเจียวกระชอกลงไปแบบนี้นะครับป้าก็มีกระดูกนะครับป้าบอกอันนี้แถมจัดไปลูกอ่ะคืนนี้ผมก็ต้องหอนอีกแล้วป้าแถมกระดูกมาใหญ่ยักษ์ขนาดนี้กระชอกน้ำซุปลงไปป้าบอกเพิ่มความหอมพริกไทยไปอีกหนึ่งช้อน <laughs> ต้องจามแล้วแล้วมีข้าวด้วยนะจริงๆป้าเขามีเลือดหมูนะผมบอกป้านี่อาหารไก่โอ้ยป้าเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาลูกระหว่างทางป้าไว้หน้าร้านเลยเหรออ่ะป้าก็มีกระดูกเหลือนะครับให้สกู๊ปไปดูไปด้วยนะครับแล้วหน้ารถป้าก็ไหว้แม่ยานางนะครับโอ้โหของขลังมันต้องมีนะครับอาจัดไปนะครับป้าก็ปรุงให้ผมไปเลยป้าบอกเดี๋ยวป้าปรุงให้น้ำตาลกระชอกผมไม่กินหวานป้า <laughs> ป้าบอกไม่เป็นไรใส่แล้วพริกป่นกระชอกลงไปสองช้อนนะครับอยู่ในมือผมนะครับก๋วยจั๊บฝีมือป้ากระดูกมันก็อย่ายักชิมก่อนง้าบเข้าไปแบบนี้โอ้โหรสชาติดีจริงๆโอ้พริกไทยฉุนมากแล้วก็กระดูกอันยักษ์แบบนี้นะครับโอ้ยมันจะไปไหนเนี่ยงัดก็ไม่ได้กินก็ไม่ได้อีกสักคำแบบนี้ง้าบเข้าไปแบบนี้โอ้โหมันเด็ดจริงๆครับนี่